ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกันย์ สำหรับชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมีน ชาวราศีมิถุน ชาวราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่อยู่ในราศีกันย์ คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ สิบเจ็ด เดือน เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ เจ็ด วันนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูนะครับ สมการวันนี้เนี่ย เอ่อ ก็คือจุดเจ้าชะตา Ascendant ศูนย์หนึ่งสี่ กับจุดเจ้าตาจันทร์เท่ากับจุดเจ้าตาเมริเดียน ความหมายจะแปลว่า เกี่ยวกับมารดาของเจ้าชะตา ความคุ้นเคยกับสตรี อิทธิพลทางจิตของสตรี ผู้อื่นชักนำเจ้าชะตามาสู่สังคม การคบหาสมาคมกับบุคคลที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ใกล้ชิด ถูกผู้อื่นชักนำเข้าไปในสังคม อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดนะครับ เอ่อ เรื่องงาน เรื่องโชคดีที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่เก้าองศาที่เก้าองศาราศีกันย์นะครับ สามสิบเจ็ด ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้เนี่ยจุดที่มาสู่รังสีก็คือ เอ่อ ดาวสองตัวรวมกันก็คือจุดเจ้าตาจันทร์กับจุดเจ้าตา Ascendant Center ตรงกลางเรียกว่าจุดที่สู่รังสีหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด Mid Point คราวนี้เนี่ยจุดที่ เอ่อ ที่สู่รังสีเนี่ยได้รับอิทธิพลของราศีกรกฎก็คือจุดเจ้าชะตาจันทร์ อันนี้ก็จะตีความหมายว่าช่วงนั้นเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้ของที่คุณถูกใจ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเอ่อ คนอยากให้ผมสรุปคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปคลิปนี้กัน เอ่อ เรามาดูนี่ครับจุดเจ้าตา Ascendant Ascendant ในการโคจรจริงณวันนั้น Ascendant ก็คือสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก Ascendant เนี่ยทำมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศากับดาวทิพย์โคโนส โคโนสแปลว่าอะไรอ่านให้คุณฟังนะ คุณจะได้ไปประยุกต์อาชีพคุณได้ เอ่อดาวทิพย์โคโนสก็ สูตรพื้นฐานสำหรับทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เด่นเป็นพิเศษ ที่เหนือกว่าสิ่งทั่วไปที่อยู่เหนือสิ่งธรรมดาสามัญอำนาจบริหาร ความหมายทั่วไปก็คือหัวผู้ใหญ่หัวหน้าครอบครัว เจ้าของบริษัท ผู้บริหารประเทศสิ่งที่ทำให้บุคคลเป็นใหญ่การได้ตำแหน่งหัวหน้าอยู่ในมือการเปลี่ยนตำแหน่ง อันนี้ถ้าเป็นความรักคุณอาจจะแบบไปเจอคนที่แบบดูดีหรือว่าคนที่เราพึงพอใจ แต่ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็มีโอกาสที่คุณอาจจะมีเรื่องของ การปรับเปลี่ยนหน้าที่ที่มันเติบโตมากขึ้น ได้รับงานที่เราพึงพอใจมากขึ้นโอกาสความสำเร็จที่เติบโต ที่สามารถที่จะแบบมีอิทธิพลกับ ตัวของเรา ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เอ่อ ดาวทิพย์โคโนสเอ่อกับ จุดเจ้าตา Ascendant เนี่ยสามารถแปลว่า สิ่งต่างๆที่ตกมาสู่เจ้าชะตาลงมาจากเบื้องบน คนงานลูกจ้างข้าราชการ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้าองศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบองศากับเมริเดียนเมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้ามหนึ่งร้อยแปดสิบองศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็น ภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ ผู้อื่นเป็นผู้บังคับบัญชา อันนี้คือในตำราในตำราเยอรมันสามารถแปลได้แบบนี้ อันนี้ก็มีโอกาสที่คุณอาจจะได้ผลประโยชน์บางอย่างที่มันเติบโตมากขึ้น เช่นเรื่องของรายได้เรื่องของเรื่องของงานของคุณ หน้าที่ของคุณอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนบางอย่างที่คุณอาจจะทำงานที่มันแบบ มีความสำเร็จมากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะ อย่างที่ผมบอกอะเรื่องของความรักอาจคุณอาจจะไปเจอกับ คนที่ดูดีหรือว่าความสัมพันธ์บางอย่างที่มัน ที่มันดีขึ้นกว่าเก่าแบบนี้ก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ จันทร์แปลว่าแม่ผู้หญิงในบ้าน อารมณ์ ในจุดเจ้าตาจันทร์ทำมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา กับดาวทิพย์แอดเมตอส ดาวทิพย์แอดเมตอสแปลว่ากำลังอำนาจสูงสุด ความยิ่งใหญ่ ซึ่ง เอ่อจันทร์วคนุสเนี่ยสามารถ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงตะกี้พูดผิดดาวทิพย์วคนุสแปลว่า กำลังอำนาจอันสูงสุดนะ ผู้มีอำนาจอยู่ในมือความยิ่งใหญ่เออ ทีนี้เนี่ยจันทร์กับดาวทิพย์วคนุสเนี่ย ความหมายก็จะแปลว่า จิตใจเข้มแข็งมีพลังอำนาจ ความรู้สึกในอำนาจ เอ่อ อิทธิพล อิทธิพลต่อสาธารณชน อำนาจบริหาร เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า คุณอาจจะได้เรื่องของของที่คุณถูกใจบางอย่าง ที่มันเติบโตมากขึ้น ที่มี เหมือนมีอิทธิพลน่ะ อิทธิพลกับเรา หรือเราอาจจะทำงานร่วมกับคนหมู่มากก็ได้ว่าจุดเจ้าตาจันเนี่ย ก็คือมวลชนคนหมู่มากได้ แล้วก็ เอ่อ ในจุดเจ้าตาจันมีการโคจรจริงณวันนั้นก็ จะมีตรงเนี้ยทำมุมจุดเจ้าตา Ascendant ตะเกียแล้วก็เอ่อมาสู่รังสีกับดาวพฤหัส พฤหัสก็คือเรื่องความสำเร็จการขยายตัวเรื่องการติดต่อต่างประเทศ แล้วก็การติดต่อคนที่อยู่ไกลๆก็ได้ ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะตีความหมายว่า โชคลาภร่วมกับผู้อื่น หรือมีโชคร่วมกับผู้อื่น ได้รับความปรารถนาดีจากผู้อื่น ซึ่งอันนี้มันเป็นเป็นทิศทางที่ดีนะ เรียกว่าใช้ได้เลย แล้วก็ เอ่อมาโยงจุดเจ้าตาจันนี้มาโยงสุรังสีกับ เอ่อดาวพลูโตกับ ดาวอังคาร ซึ่งตรงนี้ก็สามารถตีความหมายว่าการวางแผน เอ่อ คือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่ง มีโอกาสที่คุณอาจจะมีเรื่องความสำเร็จหรือว่า ของที่คุณถูกใจหรือว่าการทำกิจกรรม ที่รวมกับคนหมู่มาก ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมขอให้คุณประสบความสำเร็จ สองเท่านะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากสมัครสมาชิก รายเดือนทั้งสองช่องช่องยูเรเนียนรายเดือนหนึ่งร้อยบาท คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอน เอาอย่างนี้ ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ย รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะ คอร์สหนึ่งที่เรียนกับ เอ่อ คนสอนเนี่ย หนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไป เหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ย อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อ วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มา ผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลัง แล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ ช่องที่สอง Uranian Line รายเดือน แปดสิบ บาท เอ่อ คุณเป็นสมาชิกสองช่องคุณทักมาในไลน์ผม ผมจะหาจุดเจ้าตา เอ่อ ในดวงคุณฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท คุณจะได้รู้ว่าราศีไหนมีอิทธิพลของคุณมากน้อยขนาดไหน ซึ่งมันจะเป็นดวงดาวของคุณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คนที่เป็นสมาชิก เอ่อ ช่องทั้งสองช่อง วันที่เกิดเหตุการณ์จริงจะไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้า สามสิบ วันขึ้นไป ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา คุณจะดูแบบชิลมาก มีความสุขมากนะครับ แล้วก็ เอ่อ สำหรับคนที่ใช้ iPhone ไม่เห็นปุ่มสมัคร คุณทักมานะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีให้คุณสมัครได้แน่นอนนะครับ iPhone มันจะไม่เห็นปุ่มสมัคร แต่ผมจะหาวิธีคุณสมัครได้แน่นอน สำหรับคนที่ใช้เครื่อง Android หรือว่าเห็นปุ่มสมัครแต่สมัครไม่เป็นอยากสมัครทำยังไง คุณก็ทักมานะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีสมัครให้คุณแน่ได้แน่นอนนะครับ เราจะได้มาเป็นสมาชิก เอ่อ คนในครอบครัวเดียวกันนะครับ ก็ขอต้อนรับแบบ เอ่อ สมาชิกล่วงหน้านะครับ คือรายได้ YouTube แบ่งให้ผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ YouTube สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รายได้นี้ก็เอาไป เอ่อ เป็นค่าใช้จ่ายในการที่ทำคลิปนะ จะทำคลิปดีๆให้ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณสมาชิก เอ่อ รายเดือนทั้งสองช่องที่ยังเป็นสมาชิก ในช่องผมอยู่ คุณคือผู้สนับสนุนที่ มีมีความสำคัญมากนะ อันนี้ผมพูดจากใจแล้วผมขอ ขอขอบคุณจากใจที่คุณยังเป็นสมาชิกผมอยู่ ยังไม่ทอดทิ้งผม อันนี้ผมพูดจากใจเลยนะ คือจากใจจริงๆเลย คือช่องนี้อยู่อยู่ได้ก็ก็ด้วยสมาชิกช่อง คือเรียกว่าแบบมีส่วนมีส่วนมากๆนะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายอย่างนี้ต่อก็คือว่า มกรก็คือราศีของเดือนมกราคม คือดาวประจำราศีของมกรเนี่ย มันคือแพะภูเขานะ มันไม่มีนะ ไอ้มังกรเนี่ย ถ้าเป็น Western Astrology เนี่ย มันจะเป็นแพะภูเขา เพราะอะไร เพราะว่าปรัชญาของแพะภูเขาอ่ะ มันคือดาวประจำราศี มันคือดาวเสาร์ มันแปลว่า เอ่อ คุณจะเห็นที่ผมอธิบายเรื่องแพะภูเขา คือแพะภูเขาที่มันปีนเหว ปีนยอดผา แล้วมันเดินข้างเหว มันไม่มีสัตว์ไหนที่ทำแบบเขาได้ คือ อันเนี้ย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เขาบอกว่าเป็นมังกร Western Astrology มัน แล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรในโลกนี้มันมีมันมีเหมือนสองสปีชีส์ด้วยนะ มังกรแถวจีน เอ่อ ตะวันออกเนี่ย ตัวมันจะยาวๆ เหมือนโอ่งราชบุรีโอ่งลายมังกรอ่ะ ตัวยาวๆอ่ะ แล้วมันมันพ่นพ่นไฟที่ปากอ่ะไม่ได้ ถูกไหม แต่ถ้ามังกรยุโรปแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบ Lord of the Rings หนังที่คุณดูฮอลลีวูดเนี่ย มังกรตัวมันจะใหญ่ๆ มีปีกใหญ่ๆ เหมือนค้างคาว บินได้ หางปลายเหมือนลูกศรธนู สามเหลี่ยม และที่สำคัญ คอมันยาว คอมันยาว ตัวมันอ้วนๆหน่อย ตัวใหญ่ และมันมันพ่นพ่นไฟได้ เออ คุณลองสังเกตไหมล่ะ ตกลงแล้วอ่ะถ้าเขาบอกว่ามังกร Western Astrology ราศีราศีมังกร แล้วมังกรไหนอ่ะ ยุโรป มังกรยุโรปหรือมังกรจีน อ่ะ คุณคิดตามผมถูกไหม แล้วอ่ะโอเค มังกรแล้วยังไงอ่ะ แล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรจีนอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้าง เอ่อ วังเทียนอันเหมินที่เมืองจีนเหรอ หรืออยู่ทางขึ้นบัลลังก์จักรพรรดิโต๊ะ โต๊ะจักรพรรดิฮ่องเต้นั่งใช่ไหม หรือถ้ามังกรยุโรปอ่ะ มังกรยุโรปมันอาศัยที่ไหนอ่ะ เออ ใครรู้มั่ง เราดูในหนังมันก็ไม่รู้ใช่ป่ะ มันอยู่ในถ้ำเหรอ อ่ะ แล้วแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าปรัชญามันคือ คือราศีมังกร Western Astrology ราศีต่อไปราศีมังกร แล้วแล้วปรัชญามังกรมันคือดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์มัน แล้วมังกรมันทำไมอ่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ แต่ว่าแพะภูเขาเนี่ย คือทั้งโลกเนี่ย มันเป็นแพะภูเขาหน้าเหมือนแกะ มีหางวนๆเอ่อ มีเขาวนๆข้างหู หางเป็นบา คือแพะภูเขาก็คือแพะที่มันอยู่ตามหน้าผา คือเรื่องนี้ผมขอพูดนิดนึงเพราะว่า มันจะทำให้คนไทยเนี่ยตื่น ตื่นจากสิ่งที่คุณน่ะ คิดว่ามันเป็นมังกรเนี่ย มันไม่ใช่ ปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ เอาแค่ มังกรสปีชีส์ไหนอ่ะสปีชีส์คือสายพันธุ์อ่ะ มันสายพันธุ์เมืองจีนตะวันออก หรือว่าสายพันธุ์ยุโรป ถูกไหม อ่า แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ แต่แพะภูเขาเนี่ยปรัชญามันคืออะไร มันแปลว่าไม่มีใครทำสามารถทำแบบแพะภูเขาได้ที่มันปีนปีนกำแพงเหมือน เหมือนภูเขาที่มันชันแบบแปดสิบองศาเหมือนกำแพงอะมันปีนได้ มันมันขึ้นไปอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วมันเดินตามเหวอ่ะ คือพื้นที่เดินสามสิบเซนแล้วมันเดินแล้วมันไม่ตกมาตายอ่ะมันเดินเนี่ยมันเกิดมายันมันแก่ตายอ่ะ แล้วมันปีนขึ้นปีนลงอ่ะ ไม่มีสัตว์ไหนทำได้อันนี้ก็คือปรัชญาของดาวก็คือว่ามันเป็นดาวเสาร์ที่ เอ่อคนอื่นทำไม่ได้ ฉันทำได้มีข้อจำกัด เออ เรามาดูจุดเจ้าตามเมริเดียน เมริเดียนการโคจรจริงณวันนั้นเนี่ย ก็มาเจอกับดาวพฤหัสกับดาวทิพย์วาคนุส มันก็จะมาโยงกับอย่างเงี้ยที่ผมอธิบายใช่ไหม เอ่อ พฤหัสวาคนุสเท่ากับจุดเจ้าตามเมริเดียน สามารถแปลว่ามองโลกในแง่ดี ไว้วางใจผู้อื่นและได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นมีโชค เอ่อ ความไว้วางใจโชคมหาศาลความสำเร็จด้วยพลังอำนาจ อำนาจเงินคืออันนี้เป็นความหมายที่ดีแปลว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะมีทิศทางเรื่องของความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือว่าในเรื่องของงานเรื่องของเงิน โอกาสที่ดีมีโอกาสที่เกิดขึ้นนะ เอ่อคราวนี้เรามา รวมกันก็คือดาวสองตัวรวมกันก็คือ จุดเจ้าตา Ascendant ส่วนรังสีกับจุดเจ้าตาจันทร์ ดาวสองตัวรวมกันเลขส่วนรังสีจุดที่ศูนย์รังสีตรงนี้หรือภาษาอังกฤษจุด mid point มาเจออะไร เอ่ออันนี้ก็มาเจอจุดเจ้าตาอาทิตย์ กับดาวทิพย์เซอุสทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ซึ่งสามารถที่จะแปลว่า เอ่อ การคุ้นเคยกับสตรีที่น่ารื่นรมย์ เป็นที่รู้จัก สาธารณชนเพราะกิจกรรมของตนเอง คือ ความเป็นสหายสนับสนุนผู้อื่น คือมันเป็นกิจกรรมแบบประมาณว่า เรื่องของเอ่อ ทิศทางอะทิศทางเรื่องของความสำเร็จที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะเซอุสนี่มันก็จะคือเรื่องของผลผลิต แล้วก็แปลว่าการติดต่อ แล้วก็อยู่เรือนตาที่สิบเอ็ดก็คือ คนที่ให้ผลประโยชน์ดีๆคุณเช่นอาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเอ่อองค์กรคุณอย่างเงี้ย บางคนทำงานอยู่ในองค์กรบางคนอาจจะแบบเอ่อทำงานส่วนตัวอาจจะได้งานได้เงินพิเศษแบบเนี้ย ก็คืออันนี้เป็นเป็นทิศทางที่ดีนะ เรียกว่าใช้ได้ นี้เรามามาโยงกับสมการอีกตัวหนึ่งก็คือสมการสามตัว A บวก B ลบ C A ก็คือ ascendant B ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ C ก็คือจุดเจ้าตาเมริเดียน เอ่อหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจุดอิทธิพลนะภาษาไทยเรียกจุดอิทธิพล ภาษาอังกฤษเรียกว่า sensitive point นะครับ คราวนี้จุดอิทธิพล sensitive point ตรงนี้มาเจออะไร ก็มาเจอทำมุมตรงนี้ครับสี่ห้าองศากับจุดเจ้าตาอาทิตย์ กับเอ่อดาวพุธ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าช่วงนั้นคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของ ความสำเร็จเรื่องของเอกสารสัญญาการติดต่อ เอ่อ คุณเช่นคุณอาจจะได้งานที่ดีหรือว่าเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหน้าที่ความรับผิดชอบการเดินทางบางอย่าง หรือว่าการเจรจาบางอย่างสามารถที่จะประสบความสำเร็จ หรือเอกสารบางอย่างที่คุณรอคอยไว้ สามารถที่จะเป็นทิศทางที่เราเห็นข้อมูลบางอย่าง หรือข้อมูลบางอย่างที่คุณเห็นเนี่ยสามารถทำให้คุณได้เรื่องของผลประโยชน์ ผลประโยชน์ที่ที่มีอิทธิพลกับ กับตัวของเรา นะในเรื่องของเงินเรื่องของความรักอย่างเงี้ยก็ได้ นะคราวนี้เรามาดูจุดอิทธิพลอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวก่อนที่ไปดูจุดอิทธิพลจุดหนึ่งผมเห็นตรงนี้ เนี่ยอังคารโคโนสเนี่ย อังคารโคโนสก็คือเรียกว่าทำมุมศูนย์องศาดาวสองตัวลงกันใช่ปะ ซึ่งตรงนี้มันก็สามารถแปลว่า เอ่อ กิจกรรมที่เหมือนแบบทำให้เราเติบโตมากขึ้นอ่ะ กิจกรรมบางอย่าง ที่กิจกรรมที่เราต้องทำอาจจะแบบทำเหนื่อยเหนื่อยแล้วคุณก็มีโอกาสที่คุณจะ ได้เรื่องความสำเร็จนะ อังคารนี่คือกิจกรรมที่เราทำแล้วอังคารอยู่ในเรือนตาที่สองก็คือทำแล้วได้ตังค์แต่คุณก็ต้องเหนื่อยหน่อยไงคือแบบแบบเหงื่อออกหน่อยแต่แบบได้เรื่องความสำเร็จ แบบเนี้ยนะเพราะมันมาโยงกับดาวทิพย์โคโนสด้วย ซึ่งโคโนสก็คือเรื่องของเอ่อการปรับเปลี่ยนหน้าที่เติบโตมากขึ้น นะ อันนี้เรามาดูจุดอิทธิพลจุดหนึ่ง ก็คือตัวนี้ เอ่อ จุดอิทธิพลจุดหนึ่ง sensitive point ตรงนี้เจอเก้าสิบองศากับดาวทิพย์เซอุส เซอุสก็คือทิศทางเป็นไปตามเป้าหมาย ซึ่ง ก็มีโอกาสที่คุณสามารถที่จะ มีความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบกิจกรรมที่เราคิดไว้ สามารถเป็นไปตามเป้าหมายได้ นะเหมือนเป้าหมายที่เราวางไว้ มันมีโอกาสที่แบบ ประสบความสำเร็จนะ ว่าจุดอิทธิพลตรงนี้ก็ มาทำมุมกับตรงนี้ด้วย ดาวพฤหัสใช่ไหมพฤหัสตอนต้นที่ผมอธิบาย มาโยงกับ ดาวทิพย์อพอลลอนอพอลลอนนั่นคือเรื่องความสำเร็จ โชคทางการค้า ซึ่ง ดาวพฤหัสกับ ดาวทิพย์อพอลลอนเมริเดียนสามารถมีความหมายประมาณว่า มีโชคมหาศาลโชคดีอยู่กับเงิน มีโชคทางการค้าหรือทางวิทยาการความรู้ คืออันเนี้ย ผูกพันกับผู้อื่นโดยทางวิทยาการหรือการค้าโชคมหาศาลความสำเร็จ เกียรติยศชื่อเสียง ประสบการณ์ที่มีโชค มีโชคในวิทยาการ เงินที่ได้จากการค้าหรือกฎหมายเงินทุนเงินทุนก้อนใหญ่ เงินจำนวนมหาศาลเงินที่ได้ใช้ในการหมุนเวียน นี่ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ ก็ใครฟังแรกจะงงฟังหลายรอบนะครับ ยังไงก็สมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับ ก็มีอะไรก็ทักมาคุยกันได้นะครับอยู่กันแบบครอบครัวนะครับทุกๆคนนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้นะครับพลังที่ดีสถิตอยู่ทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความเลวร้ายความยากลำบากไปได้นะครับมีเงินเต็มกระเป๋านะครับมีการงานที่มั่นคงประสบความสำเร็จมีความรักที่หวานชื่นมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ